ปรัตนา
เรียกทำไม
ดีใจมากเลยได้มา
ไปนั่งใกล้นายทหารทำไม
นี่ฉันนั่งกระเถิบเขานั่นมาเรื่อยๆอย่างนี้
ป้ามาอ่อยเหยื่อเขาเมื่อกี้คำถามแรก
ไม่ได้อ่อยเหยื่อแล้วพระสงฆ์จัดการนะ
เมื่อ
เชื่อไหมอ่ะแฟนหนูดูทุกวันดูเนี่ยแล้วก็หัวเราะทำให้แฟนหนูหัวเราะได้เพราะป้าตนาแล้วก็คุณนี่แหละ
เมื่อ ไม่ใช่เขาเห็นผู้ชายไม่ได้เขาอ่อย
เนี่ย
แต่คนนี้ไม่ใช่คนบ้านฉันเลยนะคะ
เหรอคะ
เดี๋ยวก็มากันเต็มละศักดิ์นินรัตดาวาสนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาใสลูก
ป้าครับนั่นผัวเขานะป้า
เออฉันก็ไม่ได้นั่งใกล้เขาเนี่ยเขานั่ง
แม่ก็เห็นกระเถิบใกล้เมื่อกี้อะ
มาพูดอย่างนี้ เดี๋ยวพระก็จัดสรรให้คนมาแอบยิงตาย
เมื่อเมื่อกี้เห็นตะกิดด้วยว่าขอเบอร์โทร
โอ้ยไอ้ปากอย่างนี้นะเดี๋ยวมากันเต็มที่เลยบ้านเรา
ตอแหลเช้าเย็นเลยนะป้านะ
ไม่ตอแหลหรอกคนเรียบร้อยนะ บ้านเหนือบ้านใต้เขาถือปืนกันหมดเลย
ดีใจจังเลย
พี่ที่แกพูดแกตอแหลทั้งนั้นแหละ
ดีใจมากเลยอะได้มาเจอ
แกเป็นคนตอแหล
เราเป็นน้องพี่โนดไง
ผัวเจ็ดแปดคนน่ะ
สวยไหม
ดีค่ะ
สวยไหมพี่สวยไหมคะ แฟนหนูหล่อไหมแฟนหนูหล่อไหมพี่โนดเนี่ยพี่โนดเนี่ยพี่โนด
โอ้ไม่ใช่แล้วนะคะ พี่ชายเรารู้ดี
จำได้ หล่อคะ
จะรู้ดีได้ไงอ่ะ
พี่โนดเนี่ยไม่ใช่เนี่ยพี่ใช่พี่โนดเหรอ
รู้ว่าดิใช่คนไม่ใช่บ้านฉันเลยเขาจะมายิงกันโดยอัตโนมัติหมดเลยเนี่ย
ตอแหล
เฮ้ยแถวนี้นะเขากวักมือเรียกก็พูดคนมาส่งข่าวเราหมดเลย
ส่งอะไรป้าวันๆไม่ทำอะไรอ่ะ
เอ้ยบ้านกูนะเดี๋ยวก็อยู่กันเต็ม
นี่หนูมีบุญนะมาเจอตัวจริงอ่ะ
จ้า
มีบุญ
มีบาปพี่เวรกรรม
ได้มาเจอตัวจริงเนี่ยเจอ
พระสงฆ์เขาคุยกับ
พี่
วันนี้เป็น
คนบ้านเหนือบ้านใต้หมดแล้ว
พระสงฆ์ที่เขาพูดนั่นคือผัวเก่าเขา
แล้ว
เฮ้ยแต่งเรื่องเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติ
แล้วหนีไปบวช แล้วหนีไปบวช
นี่
แล้วเมื่อกี้พี่เขาให้ตังค์ไว้ไหนเขาฝากไว้ให้ผมด้วยอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ฝากให้คุณหรือเปล่าไอ้คนเนี้ย
วาก
โซนตีนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาตังค์มา
ไอ้สัตว์
ดอกบอกเลยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เย็ดพี่โนจะมายิงมึงกันนะดูอัตโนมัติน่ะ
ป้าตังค์อ่ะ
เราได้เนี่ย
ป้าขอยืมตังค์ยี่สิบไปผมหิวผมหิวข้าว
ดีใจเป็นบุญนั้นได้มาเจอนึกว่าไม่ได้เจอแล้ว
พี่เป็นบาปอย่าขยงไป
เอาเหรอ
ไอ้แม่เย็ดไอ้แม่เย็ดไอ้แม่เย็ด มึงตายแน่เลยนะพระสงฆ์บอกกูอย่างเงี้ย
ดีตอนแรก
เฮ้ย อย่าแยงอย่าขยงไป
ตอนแรกคิดว่า
เดี๋ยวกูจะหามีดกูเสียบหน้ามึงนะ
ตอนแรกคิดว่าจะมาแล้วไม่ได้เจอ
ป้าขอยืมยี่สิบกว่าด้วยผมจะซื้อน้ำกินหน่อย
แต่ได้มาเจออุ้ยตายแล้ว
ป้าขอยืมยี่สิบ
นี่มาเอารถมากันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เดินมาบ้างป้า
โทรหาพี่โนดไหม
โทรแล้วอีโน่ก็จะตบปากกันอยู่อ่ะ
นี่เขาจะยิงมึงนี่แหละ พระสงฆ์สั่งมาหมดเลยนะบ้านใต้ก็พูดกันนะ
เนี่ยผัวเนี่ยผัวเก่าอีกแล้วผัวเก่าอ่ะ
หล่อไหมคะแฟนหนูหล่อไหม
ดีค่ะจะจะสวด
นายทหาร
เขาจะเอานะพี่
ให้
เหรอคะ
ฉันไม่ได้พูดอย่างมันเลยนะ
เขาจะเอาผัวพี่นะ
เอาเหรอ
นี่เดี๋ยวมันก็ตายโดยอัตโน
เอาจริงป่ะ
อ่าเมื่อกี้ป้าบอกว่าไง
มัติ
ป้าบอกว่าไงเมื่อกี้
บอกว่าจะเอาอ่ะ
อ่า
มึงพูดไปเดี๋ยวก็ตายเป็นแถวแล้วนะ กูไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ
ป้าแย่กว่าที่เราคิด
ชีวิตจริงเรายังไม่ใช่มีคนอย่างนี้นะ
พี่ชีวิตจริงอะขี้ขโมย
ศักนินรัตดาวาสนาดาในมาโนดไอ้แม่เหี้ย
ไม่ใช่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 
มึงตายแน่เลยนะคนแถวนี้แอบยิงอ่ะ
ดีใจได้มาเจอ
พระจะจัดการพระพูดกับเราอย่างตรงไปตรงมาเลย
พระที่ไหนป้า
เฮ้ย
พูดไปเรื่อย
ไม่เลื่อยหรอกนะ ศักนินรัตดาวัสนาดาในมาโนดบ้านเนี้ยนะเดี๋ยวมากันเป็นแถว
โชคดีนะได้มาเจอ
ดีแล้วล่ะ
ไม่
โชคดีโชค
ค่ะ
สบาย
ดีแต่แล้ว
ป้า ออกหาผู้ชายมั่งก็ได้
ไม่ต้องมาสั่งกู
ซ้าย ซ้ายขวาเลยค่ะซ้ายขวาเลยค่ะนั่งปรากฏอยู่เนี่ย
โอ้โหเห็นผู้ชายนี่กะลิกะลีเลยนะ
กูไม่กะลิกะลิแล้วปากมันในกะลิกะลิ เรียกมากันเต็ม
ไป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 
ปารัตนา ขอยี่สิบก่อน
พัฒนาจ๋า พัฒนาจ๋า
จ๋า
ดีใจนะที่ได้มาเจอ
จ้า
ตัวจริงเลย
แต่ผมเสียใจนะ
ถ้าเป็นน้องพี่โนด
แต่ผมเสียใจรัตนาจ๋าเราเสียใจที่จะเจอแกเราเสียใจมาก
อีควายโดงกูไม่เจอมึงหรอก
โอ้โห
ชีวิตจริงนะพระ
บาย
โอ้โห
สงฆ์ก็คุยกับตำรวจหมดแล้ว
เหรอจ๊ะ
เขาคุยว่าไงป้า
เฮ้ย บ้านไอ้นี่นะมีคนแปลกหน้าให้มายิงกันเต็มเลยนะเดี๋ยวแอบมายิงกัน
ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวไปต่อ
อ่าได้มาเจอแล้วได้มาเจอแล้วได้มาเจอ
ครับไปครับเดินทางปลอดภัยด้วยครับ
จะกลับกันแล้วเหรอ
แล้วจ้ะได้มาเจอแล้ว
ได้แยกค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ไม่มาเจอตัวจริงด้วยขอให้คุณเป็นประชาชนต่อไปที่
นะคะ
ครับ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 
คุณทำความดี แล้วก็ ไปแล้วนะคะดีใจที่มาเจอนะ
ฮัลโหลพี่ จ๋า
โชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอ้คนนี้ไม่ใช่เลย
มาดิมาดิ
มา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 หนูไปแล้วขอหนูหน่อยขอหนูหน่อยสิ
พ่อแม่เรามีจริง โอเค
ให้พรนะให้พรหนู
เออ
โชคดี
ป้าไปสิเขามารับป้าแล้ววะ
จ้ะ
ก็วันนี้ยังไงวันนี้วันนี้ผมลงนะพี่
มึงไม่ต้องมาพูดหรอก
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าวเขามารับป้าแล้ววะ
เอาแล้วถ่ายรูปคู่ปรัตนาป้าเออป้านายืนยืนยืนถ่ายรูป
เอาเหรอ
ได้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 พี่
คู่กันนะ
เอามามามา
ได้พี่
เจ๊จุกเจ
มาลูกมา
ถ่ายรูปคู่
วัฒนา
มามา
สองคนน้อง
ดาในมาโนด
มาลูก
นกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปสองคนป้า
เอาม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 า
เออเหรอ
ป้า
เอามา
อ่ะอ่ะ
มาน้องว่าถ่าย
นี่นี่เดียว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปทางไลน์พี่เดี๋ยวส่งไปทางไลน์
แป๊บนึงลูกหนูอย่าเพิ่งน้องอามอย่าเพิ่งมาเข้ามาน้องอามอย่าเพิ่งเข้ามาลูก
ขอให้โชคดีนะคะลูกขอให้ได้นะ
เอาว่าขอบคุณค่ะ
ไม่ถ่ายเหรอ
ไม่ได้ได้
นี่ตรงนี้เลย
โอเคโอเค
อามเอามา
เฮ้ยไปขอตังค์เขาทำไม
กูไม่ได้ขอนะเขามีน้ำใจกู มึงไม่ใช่คนมันกู
น้ำใจที่ไหนเห็นขอเขาไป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 มา
แม่เยอะที่พี่โนดมาชีวิตจริงอะพระสงฆ์พูดกับเรา
อ่ะนั่งนั่งนั่งลง
โชคดีนะ
ไปขอตังค์เขาเฉยเลยตอนไหนที่หายเลย
จ้า
กูไม่ได้ตอแหลมึงอะไร ปากหมา
แล้วถ่ายรูปคู่อ่ะ
มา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 
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยพี่สังนินมาหมด
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
น้องอาร์มเข้าไปเลยลูกน้องอาร์มน้องอาร์ม
มาเอาคนละข้างกันมาเลยลูกมา
น้องอามเข้ามา
เออ
ไป
เออ เออหนึ่งสองสาม
น้องมองกล้องนี้ด้วย
มามามานี่มานี่มานี่
หนึ่งสอง
ป้าอย่าลืมสร้อยเขานะ
ลูกอ้วนลูกอ้วนมาลูกอ้วนมาด้วยลูกอ้วน
มึงไม่ต้องพูดอะไรกันละ
เออ
ลูกอ้วนถ่ายเนี่ยมันขับตัวจริงเลยอะดู
ได้
ขาว
เพราะฉะนั้นแล้วหัวเราะทุกครั้งเลยเนี่ย เนี่ยคนเนี้ยนั่งหัวเราะมาเนี่ย
หนึ่งสองมองกล้องนี้หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
มือดิ
ป้าขโมยทองเขาทำไม
มึงพูดทำไม
ก็เห็นเอาไง
เฮ้ยกูไม่ได้ขโมยใครนะปากอย่างนี้เดี๋ยวก็
หนูขอได้ไหมเนี่ย
พากันจัดคืนโดยอัตโนมัติ
หนูขอได้ไหมคะ
ไม่ใช่ของเรา
เอาไม่ใช่ของคุณก็คืนเข้าไป
ไอ้ชิบหายไววอด
อามอามของอามใช่ไหมอามเอาไป
เฮ้ยน้องสาวเราเดี๋ยวมากัน
เฮ้ยนั่งคุยก่อน
คุณน้อง
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่เย็ด
เฮ้ย
จะตีเขาเหรอ
เฮ้ยมึงไม่ใช่หน้าปกตินะ
เอาทองคืนมา
เออ
มึงทำ
เฮ้ยผลักเด็กได้ไงวะ
ไอ้แม่เย็ด
อยากขายเราเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวพี่โนดมา
อาม เมื่อกี้อ่ะแกขโมยตังค์ใครไม่รู้คนอยู่ในป่า
โอ้ยน้องพูดอย่างนี้นะ
นั่นยิ้มยิ้มยิ้มยี่ยี่สิบนั่นยิ้มยี่สิบ
ไหน น้องเอาคืนไปเลยนะน้อง
นั้นยิ้มยี่สิบ
ย่าดูแล
เอาตังค์คุณคืนไปไม่ต้องให้มันหรอก
พัฒนาอย่างดี
นั้นยิ้มยี่สิบ
เอ้ย
จะให้ดีหรือให้
โอ้ยตำรวจมากันเต็มเลย
จะให้ดีๆหรือจะให้ปล้น
กูไม่ให้มึง
ค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะคะ
นั่นปล้นนะ
เอ้ยเดี๋ยว
ได้เลย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดูแล
นี่ก็มีมีดเอาเก็บมีดก่อนแอมเอาเอาเก็บมีด
ขอบคุณมากแล้วมาเจอ
ดูแลอย่างดี
อ่า
แม่เย็ด
ใช่ใช่
เฮ้ยทำไรเด็กทำไม
ไอ้แม่เย็ดมึงน่ะโดนแน่เลยคนจะยิงมึงอ่ะ
ยืมยี่สิบก่อนยืมยี่สิบก่อน
น้องดูมันพูดกับเราเนี่ย
ยืมยี่สิบก่อน
ป้ามีตังก็ให้คุณหมอไปก่อนสิยี่สิบบาท
ยืมยี่สิบก่อน
โอ้ยกูไม่สบายใจเลยนะมันพูดอย่างเงี้ย
เอง
ก็ขอยืมยี่สิบก่อน
ย่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ศักดินและดาววัฒนาดานในมาโนด
นะห้องน้ำอยู่ด้านในอะค่ะเข้าไปข้าง
จ้า
เอ้
ใน
ลึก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 ใช่ไหม
ยเป็นจริงแล้วมันจะทันใจ
มันไม่ลึก
ต้องขับ
เลยนะ
มากค่ะ
ไปป่ะ
พาจัดการนะ
ก็ พอสมควร
มีชักโครกป่ะ
ยืมยี่สิบก่อน
ที่เป็นแบบนั่ง
แล้วจะไปเลย
นั่งแบบนั่งใช่ค่ะ
มีใช่ป่ะมีใช่ป่ะ
กูกูไม่เออแต่แบงค์อย่างนี้แล้ว
นั่นไงขอมาก่อน
เออนั่นแหละ
ไอ้ชิบหายไววอด
ได้ถอนไง
เดี๋ยวทอนให้แปดสิบเอาแค่
เออ
น้องจ๋าเอาตังค์คืนไปเลยน้อง
ยี่สิบ เออ
จะคืนได้ไงอ่ะ
เออเอาคืน
คืนเข้าไป
เอาเอาคืน
ทำก็ขอยืมยี่สิบไง
มึงมายืมอะไรกูเล่า
ก็ไม่มีตังค์กินนมไง
มึงก็เป็นเด็กที่อื่นสิ
ก็ไม่มีจะแดกไง
จากนินและดาววัฒ
เฮ้ยไม่เกี่ยว
แม่เย้
ไม่ เอามา
มึงมาคนยิงมึงแน่เลย
เอามายี่สิบยืมก่อนยี่สิบ
น้องจ๋า
จ๋า
ดูมันมาพูดกับเราเนี่ย
โอ้ขอยืมยี่สิบไง
มึงมายืมอะไรกูเล่า
เมื่อกี้ที่ถ่ายรูปไปกับ
ไม่มีตังค์ไง
คนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาจะยิงมึงหมด
คุณสองคน
ยืมยี่สิบก่อน
เลย
หนูเอาลงเฟซบุ๊กได้ไหม
มา
น้องตังขึ้นไปเลย
ไม่ว่าใช่ไหมคะไม่ผิดใช่ไหมคะ
ยืมยี่สิบ
ไม่ผิดค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ยืมยี่สิบ
ที่ถ่าย ทั้งหมอปลา
เราเราอนุญาตแล้วไม่เป็นไรค่ะ
อนุญาตแล้วนะ
ใช่
ยืมยี่สิบ
อ๋อขอบพระคุณมาก
ค่ะ
พี่โนทีละนาย
เลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็จะยิงมึงนะ
ขอบคุณมากแล้วรอ
ขอยืมยี่สิบ
กูไม่มีแบงค์ยี่สิบ
เดี๋ยวหนูลาแล้วเนาะเดี๋ยวพ่อ
ก็เอามาได้ถอนให้ไง
เอาเอาเอาเดี๋ยวเขาทอนให้แปดสิบเอาเออเอาอ่าเห็นไหมมูแต่ช้าเนี่ย
มึงหยิบไปหมดเดี๋ยวก็ตายโดย
มูแต่ช้าเนี่ยเห็นไหม
หมอปลาขาเมื่อกี้ที่หนูถ่ายรูปไปหนูลงเฟซได้
นี่มันหยิบไปหมดเลย
ได้หมดเลย
ไหม
ได้ได้ได้
พี่ไม่มีอะไรผิดกฎหมาย
มึงนะมาแย่งกูอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวตำรวจ
แย่งอะไร
เดี๋ยวตำรวจก็ยิงมึง
ป้าตามผมไปทำไมเนี่ยตามผมเนี่ย
ตังเฮียอะไรล่ะ
ได้ตามผม
ชิบหายบ้านกูก็ตังกู
ตามไปก็ได้ตามผมป้าเอาไปได้ไง
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ย
เอออย่า
มึงเอาไปเฮ้ยเดี๋ยวตำรวจก็ยิงหน้ามึงอ่ะ
ก็ป้าเอาตามผมไปทำไมอ่ะ
ตังบ้านกูแล้วมึงมาอยู่บ้านกูไงอ่ะ
เอาเอาเอาไปกินนม
อ่า
ลุงให้กินนม
อ่าอ่า
เออมึงทำกันอย่างนี้ตายโดยอัตโนมัตินะ
มีไหมขอขอยืมยี่สิบ
เออ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวพี่โนดมายิงมึงนะ
มีไหมขอยืมยี่สิบขอยืมยี่สิบ ขอยืมยี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคนมายิงโดยอัตโนมัตินะ
ก็ขอยืมตังค์ยี่สิบไงป้า
กูไม่มีแล้วมึงเอาไปหมดเลยอ่ะ
ป้าเอาไปที่ไหน
ไอ้สัตว์เอาไป
ขอเดี๋ยว
เดี๋ยวพากัน
โอเค